มีเรื่องจะคุยให้ฟัง อยากทำคลิปที่ดีและจริงจัง แต่แรงก็ไม่มี ทำยังไงดี พยายามแล้วนะ ได้แค่นี้จริงๆ ได้แค่รูปกับเพลง นู่นนี่นั่น ตุ๊กจิ๊กจุกจิก อ่ะ พลังใจพลังบวกแล้วกันเนาะ ไม่ต้องเยอะ เล็กๆ
อารมณ์คน
<laughs> อารมณ์ค่ะ ตัวเดิม
เขาเป็น 29
ตัวเดิม <laughs> เพิ่มเติมคือมากับคุณแส
ดีกันละ ตอนแรกเท่ากันเป๊ะ ทำไมตอนแรกแกเท่ากัน
มาทานตีน้อยกันอีกแล้วนะคะ มา อ่ะหนู
แล้วพ่อ
กินตีน้อยอีกแล้ว คุณป้า ทำไมมันไหลออกมาข้างหลัง เลยตัก อืม
นี่เปล่า
แม่อ๋อย
กินจุ่มอีกแล้ว
แม่อ๋อยคือใคร
แล้ววันนี้เรามากินจุ่ม กันอีกแล้วนะครับ
ยิกแก้วเลย กลับแล้วกลับแล้วตีน้อยอร่อย กลับแล้ว กินแล้ว กลับบ้านแล้วค่ะนอน